SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางเรียกมาก่อนเรียบร้อยนะครับสมโทเค็น
นี่นะครับท่าปักธงนะครับ
SQ5 Channel กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเว็บ Godlike นะครับเว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับจากที่เราเกลือไปหลายคลิปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับคนไหนที่เติมเครดิตไม่เป็นนะครับก็สามารถทำตามพี่ได้นะครับกดเพิ่มเครดิตไปนะครับแนะนำเป็น True Wallet นะครับน้องๆหลายคนใช้ True Wallet คนไหนที่เติมไม่เป็นนะครับสามารถดูขั้นตอนได้ตามนี้เลยนะครับใส่จำนวนเงินที่น้องต้องการเติมเข้าไปนะครับพี่มีอยู่แล้ว101นะครับแต่จะเติมให้น้องๆดูอีก10 บาทนะครับนี่นะครับก็ง่ายๆนะครับกดที่ชำระเงินทันทีนะครับจากนั้นนะครับก็จะลิงก์เข้าไปในหน้า wallet ของน้องอัตโนมัติเลยนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่น้องกดยืนยันนะครับประมวลผลนิดหนึ่งนะครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับบันทึกไว้เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับง่ายมากๆนะครับกลับมาที่เว็บอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเครดิตนะครับโอเคครับเรามีเครดิตแล้วนะครับประมาณ100 กว่าเครดิตนะครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูนะครับเห็นว่ามีกิจกรรมใหม่มานะครับนี่นะครับเป็นกาชาปองนะครับสำหรับ Free Fire นะน้องๆก็ลองไปเล่นได้นะครับมีสุ่มเพชรแล้วก็มีกาชาปองนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็สุ่มที่เผลอแล้วกันนะครับ10 เครดิตแรกนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ที่เผลอ โอ้โหเกลือนะครับ ต่อไปนะครับครั้งละ10 เครดิตนะครับน้องๆเฮ้ย 3,697 เพชร เข้าเกมก่อนนะครับน้องๆนี่ โอ้โหเพชรเด้งเข้าจริงๆนะครับ 3,697 เพชรนะครับครั้งที่2โอ้โหเกลือนะครับครั้งนี้นะครับโอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับน้องไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะกูเกลือนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกลือรัวๆครั้งละ10 เครดิตนะครับโอ้ย ก็คนไหนที่อยากได้ก็เอาดี68 เพชรนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ก็ได้มาทั้งหมดนี่นะครับ 4,000 กับเพชรนะครับหมดไปประมาณ50 เครดิตนะครับก็มันเป็นเว็บสุ่มนะครับมีได้นะครับย้ำว่ามีได้แล้วก็มีไม่ได้นะครับหลายคลิปนะครับที่พี่ไม่ได้ลงก็คือไม่ได้นะครับ มันไม่มีการันตีครับว่าน้องจะได้ครับมันเป็นเว็บสุ่มอ่ะคนไหนที่อยากลองนะครับเว็บ
Okay.
Godlike นะครับก็ลองไปสุ่มดูได้นะครับไปลองเสี่ยงโชคได้นะครับคนไหนที่ อยากสุ่มนะครับ RoV Free Fire มีเยอะแยะนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนด้วยนะครับบอกพี่ด้วยนะ
Okay.
ก็สวัสดีครับสวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง SQ5 Channel นะครับน้องๆอยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับพี่แต่งชุดในส่วนของชุดสีแดง Color World มานั่นเองนะครับเป็นในส่วนของชุด EVO เก่านะครับซึ่งจะอัปเดตเข้ามาในวันที่ 30 นี้นะครับคนไหนนะครับที่อยากได้อย่าลืมเตรียมเพชรกันไว้ได้เลยนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับครั้งนี้นะครับไม่ได้อัปเดตเข้ามาเป็นแบบตู้ EVO นะครับย้ำนะครับว่าไม่ได้อัปเดตเข้ามาเป็นแบบตู้ EVO นะครับส่วนจะอัปเดตเข้ามาเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตแล้วก็ไปดูในส่วนของรายละเอียดชุดกันก่อนนะครับ
Okay.
ก็ตกประมาณ 2 ปีนะครับที่ชุดนี้นะครับไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็ครั้งนี้นะครับอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับ 100% ในวันที่ 30 นะครับก็ในส่วนของชุดนะครับพี่ย้ำไปแล้วนะครับว่าเป็นในส่วนของชุด EVO เก่านะครับซึ่งครั้งนี้นะครับไม่ได้อัปเดตเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับแต่จะอัปเดตเข้ามาเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับชุดนี้นะครับนี่นะครับสีแดงเอฟเฟกต์เป็นแบบนี้เลยนะครับมีในส่วนของเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะครับมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับสำหรับชุดผู้ชายนะครับชุดสีแดงก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้เลยนะครับเมื่อซูมใกล้ๆนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับในส่วนของชุดผู้หญิงมีทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับเพิ่มในส่วนของแว่นตามานะครับนี่นะครับชุดเต็มๆก็เป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเลยนะครับคนไหนนะครับที่อยากได้ในส่วนของชุด top ๆนะครับพี่แนะนำในส่วนของชุดสีแดงและก็คนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดแบบสวยๆนะครับพี่แนะนำในส่วนของชุดสีฟ้านะครับอย่างชุดผู้ชายชุด navy ชุดนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ชุดผู้หญิงก็สวยนะครับส่วนมากนะครับน้องๆผู้หญิงอยากได้ในส่วนของเสื้อแล้วก็กระโปรงนะครับในส่วนของเซตนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของชุดรองบ๊วยนะครับเป็นในส่วนของชุดสีเหลืองนะครับนี่นะครับเอฟเฟกต์พี่คิดว่าสวยมากๆเลยนะครับสีเหลืองนะครับพี่ก็มีแล้วนะครับสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับแล้วก็ในส่วนของกระโปรงนะครับพี่บอกไปแล้วนะครับชุดนี้นะครับน้องๆผู้หญิงหลายคนอยากได้ในส่วนของกระโปรงนะครับทั้งสีแดงนะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับของผู้ชายก็มีทั้งหมด 4 ชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเป็นการสะสมโทเค็นนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการสะสมโทเค็นนำโทเค็นไปแลกได้ทุกชุดเลยนะครับและก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับอาจจะอัปเดตเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับหรือไม่ก็เป็นในส่วนของกล่องโทเค็นนะครับแต่เป็นในส่วนของกิจกรรมสะสมโทเค็นแล้วก็เอาโทเค็นนะครับไปแลกในส่วนของชุดแน่นอน 100% นะครับก็แต่พี่ไม่แน่ใจไงครับว่าในส่วนของกิจกรรมมันจะมาเป็นแบบตู้กาชาหรือว่าจะเป็นในส่วนของกล่องโทเค็นนะครับแต่จะมีในส่วนของโทเค็นแลกในส่วนของชุดหรือว่าการันตีชุดแน่นอน 100% นะครับกิจกรรมก็จะเป็นโทเค็นชิ้นนี้นะครับน้องๆก็ถามว่าพี่รู้ได้ยังไงนะครับพี่ก็เป็น creator นะครับ <laughs> ก็รู้นิดหน่อยนะครับน้องก็สะสมโทเค็นนะครับแล้วก็เอาโทเค็นไปแลกในส่วนของชุดได้นะครับคนไหนที่แบบสุ่มแล้วเกลือๆนะครับน้องๆก็ยังมีโทเค็นในการแลกชุดได้อยู่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะอัปเดตเข้าเป็นแบบกาชานะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของกล่องโทเค็นแต่อัปเดตเข้ามาเป็นแบบสะสมโทเค็นแลกในส่วนของของรางวัลแน่นอน 100% นั่นเองนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการอัปเดตกิจกรรมนะครับที่จะเข้ามาในวันที่ 30 นี้นะครับคนไหนนะครับที่อยากได้ในส่วนของไอเทมนะครับซึ่งเป็นในส่วนของชุด EVO เก่านะครับก็สะสมเพชรกันไว้นะครับแล้วก็มาจัดได้เลยนะครับคนไหนนะครับที่อยากเติมเพชรเมลพาสกับพี่ก็สามารถทักมาได้เลยนะครับก็เมื่อคืนมีอีกหนึ่งกิจกรรมซึ่งอัปเดตเข้ามานะครับเป็น Lucky Royale นะครับก็เป็นแบบสะสมโทเค็นเหมือนกันนะครับคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ในส่วนของชุดนี้น้องๆดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับที่หมดไปประมาณ 1,600 เพชรนะครับมันก็ยังเกลืออยู่นะครับแล้วก็ไปสุ่มอีกประมาณสัก1ครั้งนะครับก็ออกแล้วนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้ก็พี่ไปสุ่มหลังไมค์มานะครับนี่นะครับก็คนไหนนะครับที่หมดเท่าไหร่นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับแจกบัตร Garena เหมือนเดิมนะครับ2รางวัลให้กับคนที่ คอมเมนต์นะครับว่าในส่วนของกิจกรรมนี้พี่หมดเท่าไหร่นะครับพร้อมกับแชร์คลิปนี้ลงหน้า Facebook นะครับถ้าเกิดคนไหนนะครับที่ทำตามครบกติกานะครับน้องๆคอมเมนต์ไว้นะครับว่าพี่หมดกี่เพชรแล้วก็ติด #SQ5 Channel นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาประกาศผลนั่นเองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับน้องๆก็ดูคลิปไปนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ